มาดูบอลกันต่อครับทุกคน รอบ สี่ ทีมครับ ระหว่างบอร์ดกินไปกับ AwakeNing นะครับ line up ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อืมบอร์ดกินไปก็ line up ประมาณนี้เลย ส่วน AwakeNing ก็ line up ค่อนข้างเหมือนเดิมนะแทบทุกอย่าง แต่ก็เปลี่ยนอยู่มี line up เปลี่ยนแปลงกันมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ แต่แต่มีอ่าเวลบ็อกซิ่งไปอยู่ AwakeNing มีปิมเดวิลด้วยฮะ ผสมใหม่ม่วงหรือเปล่า line up ก็ยังไม่นิ่งหรอก มันไม่ใช่ World Tour ครับ มันเปลี่ยน line up ได้ตลอดเวลานะครับ ประมาณนี้เลย เราจะมาจับตาดูเปมเดวิลกันครับ ว่าปิมเดวิลจะได้อีเสาหรือเปล่า มาดูกันครับว่าใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมครับ เอ้ยไม่ใช่ดีกว่าอันนี้รอบสี่ทีมแล้ว มาดูกันว่าใครจะได้เข้าไปรอบชิงนะครับ ระหว่างบอดกินไปกับ AwakeNing Let's go แล้ว W ใส่กันแล้วยาชูโกะ E เปิดไปอย่างนี้ E เปิดเข้าไป แล้วดีเอคอน W เข้าไปข้างในลึกเลยนะครับเวลบ็อกซิ่งเก็บโล่กัน E ได้ แล้วปิมเดวิลกระโดดเตะเข้าไปหนึ่งจังหวะแล้วโดนยกไปเลยนะครับ ปิมเดวิล E ไปสองตัว ปิมเดวิลเป็นอะไรอ่ะเป็นดาบยกเหรอ ไม่แน่ใจว่ะ แล้วยูซิแคนมาแล้วแล้วดะเลื่อยอีสวยสัตว์ครับโคโทลิลิสสักอย่างโคโทลิ แล้วลัก โดนยกไปก่อนโดยกะลา แล้วพันลักแมวกับอพอลโลอพอลโลวิ่งข้างบนไม่มีตีหังทุบไม่โดนแล้วอพอลโลหลอกโยกอยู่โยก แล้วโดนยกไปจนได้ครับเฮ้ยอพอลโลไม่ตายนะนั่น แล้วอพอลโลได้เข้ามาอีเสาหนึ่งที ตรงกลางนาเดียออกมาตัดได้สองครับสวยๆนาเดียคนนี้เล่นดีมากครับแล้วดีเอคอนอีเปิดไปตรงกลางแล้วโดนดาบยกลงพอดีตายไปแล้ว แล้วเวลบ็อกซิ่ง เดินเนียนๆมา แล้วโดนยกครับ โดยอีจับจับยกทิ้งไป บอดกินไปโดนฝั่งของ Awakening เจาะแก้วบนไปก่อนครับ เกือบแตกอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่แตกครับ ยังได้อยู่ แล้วนินนี่เบลยกสองตรงกลางสวยๆครับ มีเพื่อนตามหรือเปล่าแล้วเสือไอเวนอีเปิดไปอีกหนึ่ง ตรงนี้อีมิยะก็เข้ามาอีไปได้ครับ ทีมเดวิลยังวนอยู่ที่บ่อนะครับทั้งๆที่ เอส พี เขาเต็มครับ <laughs> ทุกคนต่างจับจ้องไปที่เขานะฮะ พิมเดวิลรอจังหวะถนนโล่งๆครับจะได้วิ่งไปครับตอนนี้เหมือนจะโล่งแล้วครับพิมเดวิลจะไปแล้วครับ แล้วเสือไอเวนวิ่งไปไต่อิมิยะแล้วพิมเดวิลวิ่งไปแล้วแล้วเพื่อนเปิดทางให้โอ้โหแต่โดนดาบยกตัดไปก่อนโดยลักครับ ดีนะครับที่ไม่โดนดูด เอส พี ครับ แล้วพันลักแมวองค์ชายยมทูตนินนี่เบลมาแล้วครับนินนี่เบลวิ่งไต่อิมิยะไปทีนึงแล้วนินนี่เบลโดนจับแล้วพันลักแมวอีเคียไปหนึ่งตัว นินจาชิบหายมีการบ่นกันเกิดขึ้นแล้วครับ นะอพอลโลโดนอีเคียไป พิมเดวิลกลับมาแล้วนะครับเขากลับมาแล้วชายคนนี้แล้วเขาวิ่งไปไม่โดนดาบยกครับหลุดไปนะครับหลุดไปหรือเปล่าแล้วพิมเดวิลตายอีกแล้วครับ <laughs> แล้วตรงนี้ เปกาซัสยกไปสอง แล้วพันลักแมวอีเคียไปสองตัวครับสวยๆ แล้วดิไอคอน อี สองครับด้วยผสมใหม่ม่วง E ไปสามเลยตรงกลางเมื่อกี้สวยๆแล้วก็โดนยกทิ้งไปนะครับ แล้วพิมเดวิลมาอีกแล้วพิมเดวิล E เปิดให้ตัวเองนะครับบอกว่ากูไม่ไหวแล้วกูต้อง E หน่อยละ แล้ว W ใส่ W ใส่เรื่อยๆ แล้วพิมเดวิลโดน E จับจับ E ตายไปจนได้ครับ แล้วตัวนี้โบโซตาเลหลุดเข้ามา E หนึ่งทีจอจอ แล้วได้ E เรื่อยๆแล้วนาเดียเข้ามา E เพิ่ม แล้วนินนี่เบลมุดเข้ามาแล้วแล้วพันลักแมวเข้ามา E อีกหนึ่งที แล้ว อี ดับเบิลยู เข้ามาบุกฝั่งบ้านของบอดกินไปแล้วครับตอนนี้ อัมตี้ก็เข้ามายกสองตรงบ่อ แก้วกลางกับแก้วบนเกือบแตกครับแล้วเสือไอเวนเหลาอยู่เหลาแก้วซีครับเหลาฟรี มีใครเข้ามาเคลียร์ได้หรือเปล่ากำลังพยายามเคลียร์แต่ยังไม่พิมพ์เดวิลโดนเลื่อยอีตายไปอีกแล้วนะครับไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดครับ <laughs> ยูชิแคนเข้ามาอีเคลียร์นาเดียตายไปได้ แล้วยูแล้วแล้วยูชิแคนโดนเบบี้เดียจับล็อก ตรงนี้แอคเกอร์แมนอีเคลียร์เวลบ็อกซิ่งไปแล้วนินนี่เบลเดินเข้ามาเนียนๆยกอีมิยะไป แอคเกอร์แมนโอ้แล้วดีไอคอนอีเปิดไปสวยครับ หืมแต่โดนยาชูโกะอีเคลียร์ไปได้อีจับจับยังไม่ตายครับถือโล่กันอีแล้วป่วนอยู่ ตอนนี้ของดูดไปตกอยู่ฝั่งของบอดกินไฟค่อนข้างเยอะเลยนะครับ AwakeNinG ต้องไปเอาคืนหน่อยละเลเดอร์มูนอีมาตรงกลางไม่โดนใคร แล้วเดอะมูนวิ่งขึ้นไปข้างบนจะไปเหลาฟรีหรือเปล่า แล้วข้างบนเหลาฟรีครับ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับไม่มีที่ตีเสา แล้วโบโซตาเลตายไปที่เรียบร้อย เอส พี เกือบเต็ม นะครับแล้วนินนี่เบล แล้วเสือเอเวนอีเปิดไปโดนยูชิแคนอีสวนเข้ามาไม่ใช่นี่หว่า แล้วโบโซตะเลโดนตีไป เอส พี เต็มครับ อืมแล้วเอลติดไฟอีเปิดมาเรื่อยๆครับตอนนี้เอลติดไฟ เอส พี หมดแล้วครับ แล้วดีไอคอนมี เอส พี อีกหนึ่งทีเดี๋ยวเหลาอยู่เหลาอยู่แล้วเลียวกะกำลังจะไปเคลียร์แล้วอีผสมม่วงใส่เสาไปแรงๆหนึ่งที กลับมาดูตรงกลางกันต่อครับ แล้วนาเดียโดนอีไม่ตายนะครับถึกอยู่แล้วเข้ามาอีตรงกลางจ่อๆระเบิดไปแล้วครับลูกแก้วแล้วปิมเดวิลวิ่งเข้ามาตรงนี้ปิมเดวิลปิมเดวิลจะวิ่งไปไหนแก้วยังไม่แตกลูกพี่ <laughs> ปิมเดวิลจะวิ่งเข้าเสาใหญ่อย่างเดียวเลย แล้ว AwakeNinG โดนอีเป็นหนึ่งทีตรงกลางหนึ่งจึก ลูกแก้วข้างบนใกล้จะแตกแล้วครับข้างล่างก็โดนไปครึ่งหลอดแล้วครับเดี๋ยวอพอลโลเหลาอยู่กำลังเหลาปุ่นปั่นป่วน เดียวกะก็เข้ามาเล่นตรงนี้โอ้โหแล้วนินนี่เบลยกสามครับสวยๆ แล้วยูชิแคนอีไปสองเหมือนกันครับตรงกลาง แล้วดีไอคอนขึ้นไปอีกแล้วหลุดไปอีข้างบนอีกแล้วจากนี้น่าจะแตกหรือเปล่าเกือบแตกครับแล้วดีไอคอนก็วิ่งหนี เดี๋ยวโดนเบบี้เบียเคลียร์ไปครับเบบี้เดียถือดูดไม่มีปัญหาอะไรตีได้ครับ แล้วทีนนยกเอลติดไฟทิ้งไป แล้วเดอะมูนโดนอีเคลียร์ไปไม่ติดบั๊กครับ นาปิมเดวิลเล่นลึกเลยครับไม่ออกออกมาข้างนอกครับกลัวตายครับ แล้วเปิดตรงกลางอีแรกกันครับวอลวิหกตอนนี้ อุ้ยแล้วจอมเขียน เอส พี เต็มแล้วนั่น นาเดียอีเคลียร์ไปได้ครับตรงกลางแล้วเอลติดไฟก็เข้ามาอีเวียแต่ไม่โดนใครครับอพอลโลอีปิดดีไอคอนไปเลยนะครับ ทางโล่งแล้วครับ แล้ววิ่งเข้าไปโดน easy ยกสามครับยกสองยกสาม easy ยกสวยครับปิดไปสามตัวเลย อ่ะตอนนี้แก้วข้างบนก็แตกไปที่เรียบร้อยแล้วครับสามารถอีเสาใหญ่ได้แล้วครับ Awakening ตอนนี้ Awakening ก็เสียไปหนึ่งเอ้ยยังไม่เสียลูกแก้วนี่หว่าข้างบนก็ยังไม่แตกนะครับ แล้วโคโตริ เลื่อยมาอีไปอย่างหนึ่งที แล้วเรียบร้อยครับดีไอคอนอีปิดแก้วข้างบนไปจนได้ครับเนียนๆ จอมแก่น W ทีมเดวิลตายไปพักครับตอนนี้ปิมเดวิลตายไปทั้งหมดสิบเอ็ดตัวครับ ฝั่ง บอดกินไปยังสามารถ comeback ได้อยู่นะครับเพราะว่าเสาใหญ่ก็เลือดยังเต็มอยู่นะครับแล้วยาสุโกะวิ่งไปไต่นิดนึง แล้วปิมเดวิลวิ่งตามยาสุโกะขึ้นไปข้างบนแบบนี้ปิมเดวิลได้ถึงเสาแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีใครกันเลยครับปิมเดวิลวิ่งเข้ากลางทำไมไม่แน่ใจเหมือนกันครับยาสุโกะถึงเสาและอีไปที่เรียบร้อย ปิมเดวิลลังเลอยู่กูจะเข้าไม่เข้าแล้วโดนโอ้โหแล้ว W หลบ E ของเด็กเดินของได้สวยครับแล้วโดนตีไป เอส พี เต็มครับ ตรงนี้ ยาสุโกะก็เหลาฟรีอยู่แล้วโดนอีเคียวจนได้และอพอลโลเข้ามาอีจอจอไปอีกหนึ่งทีครับ เด็กเดินของพยายามมาอีเคลียร์แต่ไม่โดนครับแล้วนาเดียเข้ามาอีกแล้ว นาเดียเข้ามาอีจอจอไปอีกหนึ่งทีแล้วนาเดียโดนจับโดนจับแล้วตีนาเดียคิวหลบสวยแล้วนาเดียอีไปอีกหนึ่งที แล้วโดนยกไปจนได้ครับ ทำได้สวยครับ Awakening จังหวะบุก แต่ผมอยากดูปิมเดวิลอีเสามากเลยครับตอนนี้ เมื่อไหร่จะได้เห็นครับแล้วดีไอคอนอีเปิดให้ตัวเองไปโดนพันลักแมวเข้ามาอีตัดไปได้ แล้วตรงกลางสะพาน บอดกินไปค่อนข้างเยอะแล้วครับแล้วปิมเดวิลโดน W ใส่ปิมเดวิล W สวนเลยครับ เพราะว่ากูจะไม่ตายแล้วครับ แล้วปิมเดวิลโดนเด็กเดินของอีเคลียร์ไปเด็กเดวิเด็กเดินของอีเคลียร์ไปสามสวยๆเลยครับ แล้วนาเดียโดนทุบ เสือไอเวนอีเคลียร์อะไรหรือเปล่าโอ้โหแล้วจอมแก่นอีไปสามครับสวยสวยเลยแล้วแต่ไม่มี เอส พี อีเสาต่อน่าเสียดายมากแล้วดิไอคอนก็โดนโบโซดาเลอีปิดไปอพอลโล เอส พี เต็มแล้วปิมเดวิล เอส พี เต็มเต็มอย่างนี้ W ใส่ E จับจับตายไปครับปิมเดวิล <laughs> เราจะเล็งปิมเดวิลเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นการวอลครั้งแรกของแกนะฮะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโหแล้วตีเดอะมูนเดอะมูน เอส พี เต็มเลยครับ เดอะมูนบอกว่าขอบคุณ บอกกินไปพยายามเพิ่มเพิ่มเลือดลูกแก้วอยู่นะครับไม่เพิ่มเลือดเสาอยู่แต่ลูกแก้วแตกสามแก้วละผมไม่ได้ดูแป๊บเดียวแตกสามแก้วแล้วยาสุโกะเข้ามาอีเคลียร์บ่อได้แล้วเก็บโดดเลยหรือเปล่าแล้วเก็บโดดได้ได้อพอลโลเข้าอีเคลียร์อีกแล้วอพอลโลวิ่งขึ้นข้างบนอย่างนี้ แล้วอีเคลียร์ตัวถือดูดไปได้โอ้โหแบบนี้ไม่โดนอีแล้วครับโอ้โหแล้วอพอลโลโดนเอลติดไฟอีดักน่าเสียดายครับ มาพิมพ์เดวิล W ใส่กับเดอะมูนอยู่ครับใครจะชนะครับ อืม W ใส่กันไม่หยุด แล้วปิมเดวิลชนะครับ ยัง W อยู่ครับแล้วปิมเดวิลหลุดแล้วครับเดวิลขึ้นข้างบนมีใครมาดักหรือเปล่าแล้วอีซี่มาดักแล้วจะโดนยกหรือเปล่าแล้ว W เข้าสวยครับปิมเดวิลบอกว่ารอบนี้กูเป็นงานครับแล้วกด E เลยครับ E เปิดให้ตัวเองไปหนึ่งทีแล้วเดินชิดๆเสามาแบบนี้เข้าหรือเปล่าไม่เข้าครับ ขอใกล้กว่านี้ ปิมเดวิลบอกว่ากูยังไม่ได้ E เสา แล้วตายไปที่เรียบร้อยแล้วอพอลโลเข้ามา E หนึ่งทีสองทีแล้วได้ E หนึ่งทีได้เนี่ยหนึ่งที สองที แล้วคิวไปหนึ่งทีครับแล้วตายไปครับอพอลโล ตัดภาพมาตรงกลางครับยังนัวเนียกันอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวไลออนคิงครับฆ่าไปสอง แล้วอีซี่บอยก็อีเคีย ลักไปเลย อ่านผิดอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะฮะอ่านชื่อใครผิดปิมเดวิลวิ่งไปไต่อีจับจับแล้วปิมเดวิลถือโล่กันอี แล้วโดนดาบยกครับ ปิมเดวิลโดนดูดครับหมดหลอด <laughs> มีแต่ตัวแล้วครับตอนนี้ปิมเดวิลอพอลโลอีใส่จอมแก่นได้แล้วมีตีฮังเข้ามาทุบลึกครับ เข้ามาทุบลึกแต่ไม่มีเพื่อนตามครับโอ้โหโคตรน่าเสียดายครับ แล้วข้างบนอีจับจับก็โดนเคลียร์ไปได้ เหลือหนึ่งนาทียี่สิบวิครับโดยประมาณ ฝั่งของ เอ ดับเบิลยู ได้เปรียบอยู่นะครับ Awakening พอร์ตกินไปก็สู้ได้ดีอยู่นะครับ อุ้ยแล้วเอลติดไฟอีเคียไปสามตัวครับโดนยาสุโกะเสือไอเวนแล้วฟิล์มเดวิลตายอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ดูสแกสกอร์พี่แกดิ พี่แกฆ่าไปสิบนะครับแต่ตายไปสิบเจ็ด แต่น่าจะศูนย์ damage ป่ะ damage เสาอะรอดูรอดู <laughs> ยงชายยมทูตยกปิดไปสองนินนี่เบลปิดไปหนึ่งครับพยีจับจับปิดเลียวกะไปได้แล้วข้างบนอพอลโล ไม่มี เอส พี ครับ เบบี้เดียก็เข้ามาเล่นลึกเลยครับแล้วเซอร์ไอเวนอีเปิดแรกกันไปแล้วยาทูโกะอีปิดสวยครับแล้วจอมแก่นก็เข้ามาอีเคลียร์แล้วข้างบน ยังไง แล้วจะวิ่งชนหรือเปล่าจะให้วิ่งชนหรือเปล่า เดี๋ยวอะไร <laughs> ไลออนคิงเอาไฟมาเล่นครับแล้วเหลือสิบกว่าวิไม่น่าทันแล้วหรือเปล่าครับยาสุโกะเข้ามาป่วนอพอลโลเข้ามาป่วนแล้ว แล้วนาเดีย แล้วอีซี่บอยเข้ามาข้างล่างอย่างนี้ อีไปหนึ่งทีสองที สามที แล้วเป็น เอ ดับเบิลยู ชนะไปในรอบนี้เข้าสู่รอบ ชิงนะครับฟิล์มเดวิลศูนย์ damage ครับผม แคปรูปไปหน่อยนะครับ